ลิซ่า เห็นลิซ่าบ่ เห็ด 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 พี่น้องเอ้ย เห็ด เห็ด คัก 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 มันมันพี่น้อง มันมัน เห็ด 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 ดูนะ ดูนะ โอ้ย งามคัก เหลืองหุยเลย โอ้ พี่น้อง งาม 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 เห็ดโคก เห็ดเผิ้งโคก นี่ เกิดนำจังซี่เลย ป๊าด มันๆ จ้า โอ้ย งามคักเด้ เผิ้งสาดอ่อนๆ จ้า มึงเห็นเห็ดมึงเห่าเด้อ เห่าแล้วบอกเด้อ ได้เข้าใจบ่เนี่ยบักหมอก ไป เห็นเห็ดแล้วเห่า
ไป หาหมอกไป
ไป ไป ไปหาเห็ด
ไป
เจ้าเห็ดหนางงไหมล่ะ ไปหาเห็ด ถ้าเห็นเห็ดแล้วเห่า ไป สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปาย สู่มุมสู่แจงโลกเด้อ สายป่า channel ครับ พ้อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ตามล่าหาเห็ดคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ย เพื่อที่มาหาเก็บเห็ดเผิ้งสาดเด้อ จักสิออกบ่ออกพี่น้อง เอามาลุ้นนำกัน สิหมานบ่มื้อนี้ ยามเขาออกออก ยามเจ้าของมันสิออกบ่ มันสิหมานคือเจ้าวะ ออกคัก ออกคัก บ้านไหนก็ออกคัก ออกคักว่าซั่น เออ ยามเจ้าของเนี่ย เอาลุ้นกันพี่น้องเอ้ย โอ้ พี่น้อง เต็มเลย เต็มเลย โอ้ พี่ เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้ง เออ ลูกมันน่ะ พี่ หมานแล้ว หมาน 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 พี่น้องเอ้ย เอียบเลย เออ คนหมานนะ ฮะ หมู่ไปไสวะ โอ้ งามงามพี่น้องเอ้ย งามงาม สาด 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 โอ้ย เห็ดเผิ้งสาด นี่ละ นำหานี่ละ โอ้ย สวยงามเลย แจ่มเลย แจ่มเลย มันๆ พี่น้อง มันๆ เห็ด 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 เนี่ย นี่นะ โอ้ นี่นะ โอ้ย งามคัก เหลืองหุยเลย นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง โอ้ งามงาม โอ้ มาแล้ว มาแล้ว พี่ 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 เห็ดสาด เห็ดสาด พี่น้องเอ้ย เออ หมานครับ เออ เป็นหมู่ เป็นหมู่เลย เออ หมาน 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 พี่น้อง ไป นะ หมาน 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 ออกปากแห้งบ่ได้ ปากแห้งบ่ได้ มาแล้ว เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้ง งามคัก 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 ปากแห้งบ่ได้ หมาน หมาน โอ้ พี่น้อง งามงามงาม เห็ดโคก เห็ดเผิ้งโคก นี่ เกิดนำจังซี่เลย โอ้ งามครับ พี่น้อง เห็ดแดง เห็ดแดง ไป ไป มึงเห็นเห็ดมึงเห่าเด้อ เห่าแล้วบอกเด้อ ได้เข้าใจบ่เนี่ยบักหมอก ไป เห็นเห็ดแล้วเห่า
ไป หาหมอกไป
ไป ไป ไปหาเห็ด
ไป
เจ้าเห็ดหนางงไว้ล่ะ ไปหาเห็ด ถ้าเห็นเห็ดแล้วเห่า ไป อ๋อ พี่น้องนี่ ใหญ่คัก ใหญ่คัก เออ บักอ้วนเลยนี่ เอ เอาไง คุณนะ โอ้ งามคักเด้ โอ้ เป็นจุ่มเลย โอ้ นี่ว่างามเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ หมาน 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 โอ้โห เป็นหมู่เลย โอ้ งามงามพี่น้องเอ้ย พุ่นนะ เออ หมานแล้ววันนี้ ได้เกียงแล้ว ทีแรกว่าสิบ่ได้ อ๋อ หมานครับ เออ หมานอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ สองสามเลยวะ เออ งามคัก งามคัก ดูนะ การอ่อน วะ ที่ เก็บจ้า เก็บ เออ พี่น้องเอ้ย บักงามเลย เออ ขาบักไงวะ ปาด ดูนะ ปูรูอยู่ เออ คักคัก โอ้ พี่น้องเอ้ย งามครับ เกิดยังเหงาสาบเลย เดี๋ยว ดอกหนึ่ง เออ หมู่บ่เนาะ หมู่เขาไปใส่ เบิดแล้ว ลิซ่า เห็นลิซ่าวะ เห็ด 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 พี่น้องเอ้ย เห็ด เห็ด คัก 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 จื่อว่าบาดพี่น้องเอ้ย จื่อว่า จัง จังคัก เออ ยังบักสังวะ โอ้ เป็นหมู่เลยนะ โอ้ เป็นหมู่เลย โอ้ จัง จัง นะ นะ โอ้ อืด พี่น้องเอ้ย เออ จะจื่อวะ คุณ คุณ ฮะ ต้องมีหมู่อีกเหรอ โอ้ มันต้องมีหมู่มันเหรอพี่น้องเอ้ยนี่ มันหมาน มันหมานนะ มันหมานจ้า เอ้ย งามคักเด้ ผึ้งสาดอ่อนๆ จ้า โอ้ หมาน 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 หมู่ไปไสเนาะบาดนี้ โอ้ หมาน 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 พี่น้องเอ้ย พุ้นนะ สองดอกเลย เห็ดผึ้งชาด โอ้ เกิดนำข้างเลยตัวนี้ งาม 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 งามคักพี่น้องเอ้ย งาม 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 เออ มีหมู่อีกเด้นี่ ใส่เสี้ยน โอ้ ไปแกงอยู่ พุ้นนะ โอ้ หมาน หมาน
ยายเอ้ย
ไปใส่ สิหลับ เปิดบาทนะ
คุยกันอยู่ร้านน้ำปั่นมื้อนั้นนะ
อ๋อ ยายอันนั้นที่ขับรถเก็บเห็ดที่เฮาซื้อ
ครับผม ฝากซับสไครบ์ ไลค์ แชร์เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปหน้าลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ โอ้ เมื่อยคัก